มาสูงค่ะพี่น้องที่หลายตัวกันในวันที่สิบเดือนธันวาคมปีคริสต์สองหิงสาวหาค่ะ เมื่อได้มาพบ เอฟ ซี เที่ยงวันหนึ่งก็เลยว่า ตีมา อุบลอง คุกจะไล่ มือห้าผูกนิ่ง คุกจะไล่มือห้า โนดนิ่งสิเล่จอมขายปันปีป้าห้องน้องป้าจาน คุกจะไล่มือห้ามมีสัง เลี้ยงหาโคเขียว โคเขียวสอนการศึกปัน โคเขียว ส่งกองปัน เลี้ยงหาซึกขังเขียเขียอยู่ เปิ้น พึกสอนการซึกโปดิ่งตานปันจอยกองเครื่องไม้เครื่องมือใจดี คุกจะไล่มือนั่นเอง เวกามือในได้ลำปิด ลำปอก ลำทุก หอเบิ่นขึ้นรถขึ้นกา กาปอเตีย วันเท่าไร พอมีเงินมาก็เรียกลายแหละ พอมีชื่อเสียงมาก็เรียกลายแหละ ดีอามไหม ถ้าเป็นเผอลูกตีเลมา อำค้นอำว่น อำเจนจ้าเลยตัวขึ้น ดีอามทน ปึงห่มอย่าล้านผือเสืออำคบ ผ้าผัก คำพองว่างูตัวความไปปุ่มหวนปูนายหลากไว้ เวกาวันมือในแด่ งูอ่ำตอดผ้ามผ่า เวน่าลำปิดลำตึบลำป่อลำทุก พี่น้องลอยหลงน้ำสั่น เฮ็ดไรหมอกกันนายเอ มีปอก็ใหม่ ใจใหญ่เตรียมทุน ลองมนซื้อเกี่ยว เอาเฮียงกวน หูปากมันสีจอมโหลกจอมตึบซึกขางหูสิบหูสาวมัน อำวนขึ้นปืนมันหลัง เผอจอยสังเผอจอยหัง ปีเฮา ว่ามาด้วยในพี่น้องทั้งหลาย ค้างในมีกลุ่มมุนเนื้อเทียนในเขาตีตีบอกว่า ตีเฮาขา ปดิงตัน อันว่าเราคือมินเสดกว่ายื้อ ตายคำคงฝึกสอนนั่น กูก็ได้ต้องกัน อันนั้นก็ ขังเจ็บปัด กองอมีขังปัด จอยเต็มที่ เววันมันได้ลำปิดลำโป้ลำถูก ทนผีมันยอ เจอลายป่าเถื่อน ความมันเรียนห้องว่า Law of the Jungle เจอปึงป่าเถื่อน เสียแหละให้กาของกาเปลี่ยนปุ่นลอยเขาเลยง่าย อ่า ที่ว่าปุ่นลอยเขามีตั้งหุ่มมีจัน ก็อ่องสิบตันนำทุน ประมาณเดียวกันนั่งสิได้เนี่ย ที่เรียกว่า ภูมิจัน ในเถียนเขานำตีนำว่า เวกาไล่ป่นเปลี่ยนคู่เขียวไล่ป่นเปลี่ยน ซึกขาง เทียอีเขาใจ law of the jungle ใจปักปึง ป่าถึง เสียแลปอกทุกปิด ลึบล้ำหำลุย เอาเฮียงซึกตั้งน้ำตก พี่น้องเขาได้หันกัน เอาไม่ เสียแลลำปอกขัง ปอก็เราก็ยังบอกว่ากุยกาเทียนเอหูปากขังมีหูสิบ หูเศร้ามันกุยนี่เวียงลีควันทุก จางเลียนไป ย้อนอำปันจะไล่กอง ปีในก็ปึงหนึ่ง ปีนอกเขาว่า กุยกา เขาข้ามาด้วยป่ะ การใจ law of the jungle ใจปักปึง ปึงการป่าเถื่อนสิค่อนทุกปอกถิดถัก ให้กาปองกาเป็นที่ไหน มันเดี๋ยวอ่องเปี้ยอ่องมันอยู่ฮะเอ หักหลังโคเขียว หักหลังสึกขาง เปิดด้วยกันจึงปอดหายาวคุยกันมันไปสุด ตัวหลีเงาลายปอดหอก ค้างในก็ มีลองป่นเปลี่ยนเนื้อ ปีน้องใต้เหลียง หาวหาวแห้งแห้ง เอาว่ายิ่งในใจเนี่ยเอาออกหน้าซึก เมื่อค้างในปิดดับมันก็ เอาก้นใต้เหลียง ขามตาย แห่ปากกอง เขียมเป็นคุณเจ้าใต้เหลียงนับปลาบ่มไหล ลองเมืองใหม่ของไอ้ขางก็เตรียมทุนเหมือนกัน ตีเฮาขาน เวกา เมื่อเร็วแต่ อันเฮาหันนั่น ค้าง เป้กินได้เหลียง เทียนเอไม้พงเขาซ้ำเป้กินสิขาง เกาเป้กินมามาเป้กินเกา Law of the Jungle อันนั้นจะตี ใจลายป่าเถื่อนให้เกาเป้กินมามาเป้กินเกามันเป็นเรื่องนั้นกว่าพี่เราจางคือเมืองสักหน่อยตีเฮาขาน ปอติลาว่าก้นลอยในดีมั้ย ยามปาดคอไตเจ็ดก็วันเจอจะจึงได้หลายปีวันมาพี่ดอกไข่ตวงกัน พอปาดคอไตเจ็ดก็ ไตได้ก้อนอ่าลอยได้ขึ้นอย่างออกปีไตจึงนั้นในจึงไหนเวลาเขาปีที่ กูวันในก็ไตมันตักเสียงนะ อันไหนเขายังให้ดีได้ เพราะที่ว่าลอยมึกเรื่องแล้วมา ป้อทุกเหียมจอกตกปันไอ้ขางเขาตั้งๆนี่เขาเป็นพี่น้องกันเป็นอ้วยหลีกันจ่อยเทียมกันมาตาสิ ตกปันจุมบันให้ยื้อภูมิจันป้อตายจะไหนเอาไว้เออป้อเดลาจึงนั้นพี่น้องชาวคือเมืองสนอย กวยกะไอ้ขางก็ซ้ำหมึกมาเหมือนกันไอ้ขางก็ซ้ำเป้กินไตเหลียงเป้กินสังขาเป้กินก้นวันก้นเมือง เอามายิ่งเอามาใช้ก้นหนุ่มก้นเท้าเนี่ยเอากว่าหน้าซึกอะให้ขึ้นตั้ง พวกกับผ่าหมากอะไรจังเลยนะให้คนเมืองตายตั้งเขาจะอยู่ไกลเอาหมากเอาลึงอะลึง กำพาลูกกุนมวนเมืองกวนใน กวนหลีนี่นี่ มีได้เสียป้ายมามีมันมีอีก กำพาน้ำก็เป็นไอหมึก ไอตึก กำพาน้ำก็ เป็นจุ้มจุนจุ้มกำกอง เสียแล ขั้นเฮ็ดให้ไถนา พี่น้องเขาคนด้วยว่าพอมีกองได้มักไทยก็หลงมี วัวล่อซึ่งใหญ่ๆก็หลงมีกาก็หลงมี เยาผ้าตีก็หลงป้า กว่าส่วนกว่าหน้าซะเนี่ยไหนไม่ใจหังว่ามีกองก็อึบเขายาว พอมาด้วย ปืนการดีเมืองเขา Law of the Jungle เจ้าปืนการป่าเถื่อนยุ่มหย่อง เสียแลหาเทคหาเอก เผอมีจุ่มเผอกำกองก็มือเขาเยาเฮ็ดในตีกันเสียแล จุ่มกำกองลุกขึ้นขึ้นมาก็ป้อดันหูปาขี้ป้อดัน เฮ็บปกอะ หูมันบ่โจเสียงมีเนาะเออในที่เมืองไทยก็ซ้ำเป็นไว้จังไหน เสียไปสั่งในลานว่าเฮาคานั่นถูกดีได้ปักตาเสียด้วยสิบกว่าข้าวถึงข้าวยาว อันใครปันฟังพี่น้องไตแลจุ่มกับกองไต เงาลายสังมาก็อ่ำมอเอา เงาลายสังมาก็เอาไร เงาลาย เท่าหนังกันตึกกันก็ แทงผายแทงตั้งหนึ่งก็ทิ้งย่องทิ้งย่อง นะ ปัดปึงปัดปึง เมื่อเหลียวค้างร้อยเอากันตายก็ตึกทิ้งย่องทิ้งย่องปัดปึงปึงอันนี้ปึงมาที่กันนะอ่า ไตในที่ตั้งห่างปันมาก็หมอ เอาก็เอาอะไร เอาปู่มันปู่นายเลยจื่อพันไตเขาขาวปูไข่อยู่ติ๊กติ๊ก เออดีอามไม่ วันเมื่อไรพี่น้องทั้งหลาย ยืมยาว่า วันเมืองใด ผู้หักจื้อจัดผู้มีปัญญาผู้ว่นกว้างว่นไกลเขาทั้งเสียงทั้งหลายเนี่ย เดีหันว่า ตื้อดังให้ตื้อดังดี เลียให้จึงหือลายน่ะ จุ่มกำกองได้หม่ปองใจหืออำนั้นก็ปองอยู่หือ คุยกับ อำเอาไรสีลาย อำมีตื้อตั้งอันเขา จะขุดหุบมาเป็นของเฮาไหล ปีหน้าทั้งหลาย เมื่อพ้องไต ต่อไตติการในก็ เกาเฮ็ดป้อยมาเฮ็ดป้อยขิงตากัน ป้อยเผอขึ้นในเผอเฮ็ดในก็มี เมื่อเร็วในพองยามปอดของเป็นกว่าหน้าซึกปังตึกกวนเมืองเป็นเสียงห้องเสียงไห้ เย่าก็เขียนอี ค้างเขาจะได้ทำกันลำกันโป้กัน ถูกกันเจ้าปึงป่าถึงเราจะได้ เป้กินกัน ตื้อตามจะได้ก็เขาหันย้อนเขามีบักตาของมัน เว้ยกะอ่ำหมอเอา อ่ำเฮ็ดอีสังไล เตสืบอยู่กะเซย้อนกินเข้าคนเมืองดีในกุ้ยเยา ใครมาไล่ไหนก้อย เจียนจ้าอ่ำปอง เหมือนห่างก้นหย่องการขึ้นจมบ่อย อ่ำปองเจอสีอิดจอม เงาลายไตวันเมื่อไหร่ ปีนอนลาย หลงวงกวน ปฏิการเมือง ซึก วันเมื่อไหร่แน่อันเขาเอาเหยื่อที่จื้อจารวันเมืองนั้นเป็นอีสาน ปล่อยทิ้งยอง ทิ้งยอง ใต้ในกว่าเฮ็ดหมู่บ้านเล็กๆก่อนเลยก็กะจู่กันเฮ็ดปล่อย ไปอยู่ในหมู่บ้านเปิ้นอยู่ห้องอยู่หอก็จู่กันนะเฮามีหลายก็ใต้เฮาที่ในเอกอะเฮ็ดปล่อย ใต้ปล่อยอันว่านั่นแหละไข่เมียนมาเลย ใต้ปล่อยบ่ปิ่นขึ้นก็ปล่อยใต้ ใต้ปล่อยเนี่ย มันเป็นชื่อคือปล่อยหลวงหูพี่น้องเฮาว่า ในกำผาลูกกุนม้วนในเมืองกวนเนี่ย สามสิบว่า พี่น้องเฮาผุยใจกว้างๆให้ถ่วมในเสียนป้ายก็ขนาดว่า คือกวนอันปืนอ่ำเอาป้อยเป็นเหยื่อนั่น ปืนกว่าไกลอ่ะ กุริยาเกี่ยวกับอเมริกันเมืองขี่ในลุมฟ้าเขามังเมืองเมืองเหมือนกว่าในเรือในลาว หาทำทิ้งยอง ทิ้งยองเนี่ย จุ่มกำกองก็เกี่ยวหลักป้อยเนี่ย เอาจีเอาเสียกันเฮ้ ไ တီการเมืองตรงวงกวนเฮ้เห็นไหนเฮ็ดป้อยดีๆก็ห้าเนี่ย นะ ป้อยอันเอาวันเอาเมืองป้อยตึกป้อยซึกป้อยเสือมันหลงป้อนของที่เนี่ยก็ห้อมเฮ็ด เฮาหลูเกี่ยวไว้ ไตปอยปอยไตไตเนี่ยเก็บปอยตีสุดปีเนาะว่านั้นก็ปอยเนี่ยมันหลูกิริยามันน่ะมันพอมีของในมองพอมีเสียง พอมีกวนไอ้ยี่ห้อเนี่ยก็ โอเคนะเฮ็ดปอยเนี่ยเฮาพากันเฮ็ดปอยติ๊กติ๊กอ่ะ กวนเฮ็ดปอยเย้าขึ้นอย่างกวนเฮ็ดปอยเย้า อ่องมันกวนเฮ็ดปอยเอามีปิญญาตั้งหุ่นเล็บเสียวสีปืนนั้น หันก็เลยเอ้ ลามาปั่นพอง อันเปิ้นขึ้นอย่างมาสูงกว่าเรือเรือแล้วมีปิญญาเป็นดอกตา ออกห้องเฮียนจันจอม เป็นผู้กว้างขวาง ยาก มากมีเดี่ยมทนที่นั่นเป็นเจ้าคือเราเป็นพระเนี่ยสูเตียกเรื่องในอ้วนด้วย ปีใต้ปอยปีปอยใต้เขา มังปอกมังเลยก็คุกจะเลยคุกจะเลยข้อความของเจ้าผ้าขุนศักดิ์ปานเอ็มพีดับซึ่งเมืองใด ใต้ได้เมื่อมีกองในมองได้ พระวาจาปานเขาก็เลี้ยวเหมือนเมืองใต้ก็เขาไล่ เจ้าขุนสายยามลาดไว้ ปีดาวเจ้าคือเมืองสันลอย สามถือว่าป้อยก็ขึ้นอยู่ไล่ลูกขึ้นก็ขึ้นอยู่วันเมืองก็ขึ้นอยู่เงินก็ขึ้นอยู่ปิญญาก็ขึ้นอยู่ได้ห้องว่า กุยกาวันเมื่อไหร่ ตั้งห่วมหา ตั้งหมอเฮ็ดเมื่อนัง แม่ครูคือเสียงก็ยามเตรียมไป ไตในตาไก่ขึ้นจำลาไต อย่างไรลาจึงในนามใจการซี่ไตหักไตกูจื้อพันไตเฮาหาย กูเปิ้นเอาตื้อดังมือเฮาเกี่ยวเฮาซื้อในสิได้ซิมเอาหิมเอาเพียนดินวันเมืองสึงเดิมจึงได้ ไว้ไว้เนี่ยกูเป็นกว่าเมืองเปิ้นเอ้ยเปิ้นได้เปิ้นหิมกันเปิ้นทุบกันเปิ้นเอากันตายนั่น ตาไล่ ค้างก็ตาไล่เมืองได้เขียนไอก็ตาไล่เมืองได้ มานก็ตาไล่เมืองได้ ปองสู่ทั้งเสียงอะไรขี่เขาจะได้ก็ตาไล่เมืองได้ ไตได้ตาซุ่ม เพราะมันบังกันเนวานก็วานห้ามบังกันเนวิ่งก็วิ่งห้าม ตัววันนี้จ้องอุ่นเจ้าอุ่นเจ้าใต้ก็ไป อันใต้ไรมีสังอันใต้ไรมีหังปีดอกสาวคือเมืองสันลอยปีใต้ปอยเลยปีปอยใต้ เออวันกันม่วนเลยจังได คำพ้องว่าป้อมเฮ็ดเด่นไล่หรอเสียว่าพี่เงฟิงทุ่งเน่งจากหายออกมา มันหายมันหายนะ เฮ็ดหีก็มันหาย เมืองไหลก็เปิ้นปันหาย เว้ยกับเปิ้น ตานตานยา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 ตานตาน มีไว้ อำล้วนอำลือกัน เออแต่เอาขาได้ มันเต็มทนดีนะ อันนี้เอามาเตียกนึงนี่กันว่า ตรงใด ปาดีใด ดับสิใด และผู้กลางขวาง ในการเมืองใด เงาลายมือเหลียวได้เฮาถูกดีไลเฮ็ดสิ่งหือ ถูกดีไลโฮมกันถูกดีไลพร้อมกันถูกดีไลหาปีญา ถูกดีไลโฮมกันสิได้เฮ็ดกว่าห้า อยู่เกาอยู่เมื่อห้า หากินหางกว่าหางมาห้าเฮ็ดปล่อยก็ปล่อยมาห้า เปิ้นได้เฮ็ดปล่อยตึก ใจกองก็ใจลายซึกสิได้ปอกทุบเหียม ตาที่ได้มาเจือในเอาไว้เออเหมือนหนังป้อนของเฮาฮา ปีนอทั้งหลาย เมื่อหนังเสียนไปเขารายการลาบา คุกจะไลมือห้าผูกนิ่ง คุกจะไลมือห้าโนดนิ่ง คุกจะไลมือห้าก็ขายนิ่งวานใต้วานหอง คุกจะไลมือห้าก็ย้อนกองดีวานให้คุกจะไลมือห้าก็พึกพรสอนการดีเมืองขาง เปิ้นจอยห้าเปิ้นกำเถียมห้าเปิ้นจอยหรือมา กูเจ้กูลองเปิ้นยอมเปิ้นอามจ้าเออเจ้าคือจื้อได้เฮาจอยกันในวันไทยก็อันดีจึงนั้นค้างก็อันดีจึงนั้นเสียจ่อย ปีนอทั้งหลาย กุยกาวันเมื่อในวายสีมันมาไหลปอก็ใหม่ กำลำตึบปันวันให้ฮอวันให้ขี่กาปอเตี้ย เอากองยื้อตายเบียดผู้กวนสีวิงตีจีล้านภายใหม่ ไพ่มันเจ็บใจกุยเสียนไปเจ็บใจ ลองใน เย่าก็ ป้อทุบซึกหาง ป้อหลันบูหลันควาย ป้อเฮาขามาด้วย Law of the Jungle เปิงการป่าเถื่อนเรา ใจลายในสิเลหาลึกล้ำจุ่มหนึ่งเหี่ยวจุ่มหนึ่ง ปึงโฮมเหี่ยวล้านผือเสือก็ได้คบผ้าก็ได้ผ่างูก็ได้ตัวถือ อะไรได้ว่ากันเนี่ยกำหนึ่ง ปีหน้าทั้งหลายอ่ำหู้กุ่งคุณหมุนเงาอ่ำตอบเตี้ยนขึ้นแผ่นดินเฮาเสียมตา เพียวงวยกัดล่างขึ้น เจือนเปิ้นยำจ่อยแขมมาเจือนในกองมันมี มีจวดมีจีเล่จี้จุงไว้ อันมาลาในนี่กุนลอยมันแต่ วิกา คนเฮาได้ พยายามจ่อยเหลือเฮามาเนี่ยเฮาถูกลืมกัน เปิ้นยามจ่อยเหลือเฮาเมื่อเฮาต้องไม่นำนำหนึ่งกอค่าในกองถูกลืมปีหน้าจะขึ้นเมืองสัน เฮายามเฮ็ดเขียบเผย พยายามเน้นเขาเฮาเฮาถูกลืมกัน ปีสมาเปิ้นย้อนสีตาก็เปิ้นลีดอก เออมันเดี๋ยวได้เป็นจังได เพราะว่าเจ้าลายหมึกลายลึงเจ้าปืนการ Law of the Jungle สิแลมีลองป่นเปลี่ยน ป้อถูกตึบลำลุยแก้แขนตึกเตียนให้หมึกสังขาก้นเมืองไว้ อันนั้นก็หมึกต่อหมึกแล้วกันยากันที่วันเมื่อไหร่ก็ คนเมืองใต้ปักตาใส่สึกด้วยก่อน อันใครมาต่อใดใครในพี่น้องเฮาคาได้บะ ปึงโฮมแต่ อำถูดีล้านเผือโยเอ พยายามจอยเฮานั่นกุ่งกี้จูถูดีเลยหู้โยเอ กานากุย ปุ่นดามบ่ได้มาสุบะ